อันนี้ก็มาพิจารณา ที่จริงก็เหมาะที่จะเป็นประชาสัมพันธ์ดีเด่นนะที่นี่บางว่าไงมีอะไรเป็นจุดแข็งที่นี่มั้ง จุดอ่อนไม่เอาเอาจุดเด่นเลย
เราก็จะต้อง ดำเนินการ ให้กรมประชาสัมพันธ์นั้นก็ได้มีวิธีเพื่อก้าวสู่ประชาคมอาเซียน ซึ่งในออกมาเป็น อย่างนี้นะครับ แล้วก็ในกำหนด ตาม ทางนี้ก็มีร้อยกว่าส่วนราชการ ซึ่ง
ระดับเขตนะครับ เพื่อที่จะพิจารณาคัดเลือกดีเด่นนะฮะประจำปี ก็ต้องขอขอบคุณท่านหัวหน้านะครับที่ได้จัดทำเอกสาร แล้วก็ได้กรุณาบรรยายสรุปนะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ ต้องขอขอบคุณท่านอย่างสูงครับที่ได้ นะ อันนี้ของช่องไหนนี่นะครับ
ไว้ค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณมาก
รับรับรับเลยรับเลยผมปล่อย เรียนรู้ อารยธรรม มนต์เสน่ห์ใด พวกเราร่วมใจกันเชียร์ขอนแก่นสู้สู้ขอนแก่นสู้ตายขอนแก่นไว้ลาย บึ้มแล้วนี่จะไปหรือเปล่านี่ร้องเนี่ย